วันนี้ทำกับข้าวให้เมีย ลาบลาบเนี่ยลาบเนี่ย ต้มสะเดาครับต้มสะเดา
เราต้องรอ นี่จะทำอะไร
ต้มสะเดา ต้นหอมมา ต้นหอมไม่ออกมาหรอ
ไม่มีต้นหอมนะ
เหรอ ไหนว่ามีเมื่อวาน
แต่บางที ต้นหอมไม่ แต่บางทีก็ทีลา ต้นหอมน่ะปลูกเองนะ
เอาข้าวคั่วให้หน่อยในตู้เย็น
เอาทีละอย่างนะเอาอะไรอีกไหม ฮะ เอาอะไรอีกไหม
แล้ว
โคตรยังนานแล้วใช้ได้เหรอ
ได้ เอาคั่วใส่ตู้เย็นไว้
อืม มันก็ยังหอม
อืม
หอมแล้ว มีหมูมีไก่อยากกินเนื้อ ลาตลอด มามาเรากับพ่อแม่มา เดี๋ยวมีเชฟเราหาส่งเราเร็ว มา เอา จะดาวต้องดูไหม
อ่ะ
เอาน้ำมันเดือดอย่างเดียวเหรอ
เออเดี๋ยวแล้วก็วาง อยากจานจานมาใส่เลย จาน เอาถ้วยน้ำจิ้มมาด้วย
ใส่นี่พอไหม
ด้วยเยอะ
เยอะเหรอ น้ำจิ้มอะไร ตัวเล็กเหรอ
เออ เดี๋ยวเราพอ
เอาไว้นี่แหละเกลียดเดิน
อืม เสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว ข้าวเช้าซอยจุ กับลาบเนี่ยครับเนี่ย ชุดกับชุด ข้าวเหนียวร้อนๆ ดูครับ แต่เมียผมกินข้าวสวย
จาน ลอง
เดี๋ยวก็เปิดรถกันครับ เปิดต่อมรสอร่อยกัน
จะเปิดหรือจะปิด
ดูดูเห็นหน้าพี่ เห็นไหม ซอยจุซอยจุ อืม อืม
เดี๋ยวก่อนลูก
อืม
พูดเขาไม่ได้ใช่ไหม
หัวเราะไอ้คนขาย ที่ด่าเอาหัวเราะเขารู้ว่าพี่ผู้เล่น
ไป
แม่ค้าแม่ค้า ที่ไปพี่ก็ด่าตลอด
ด่าว่า
เออด่าว่าขายช้ามั้งเรือของไม่ดีมั้ง เขารู้ว่าพี่ผู้เล่น อืม ผักกระเดาครับผักกระเดา กำลังออกเนี่ย
เดี๋ยวนะครับอีกนิดนึงได้กินแล้วลูก
สิบบาทเนี่ย
สิบบาทเท่าไหร่
ก็เต็มแก้ว
สิบบาทแล้วเนี่ยนี่สี่แล้วให้เราขาว ก็สิบบาทเต็มแก้ว นั่นละ ห้าสิบแล้วนะ
อ้าวตัวหมดแล้ว
มีไม่ล้าง มา ถามคืออยู่ไหนกัน เอากล้วยไปไหนล่ะ ข้าไปนู่นละ รอ บอกนี่ลูก ไปทางโน้นกันสิ เอาของตัวเองทางโน้นไง
เออตีเลย
เดี๋ยวเถอะ
อืม ตี
มาตรงนี้กล้วยมา เนี่ย
อืม
ของตัวเองนี่ไง
เออ
ไง
จนขากล้องกูอีก
กล้วยมา กล้วยมา กล้วยมานี่ ไปของเราโน้น
มึงต้องใส่น้ำให้มันด้วยมันร้อนมันเนี่ย
ใส่แล้วนะเออ
เหร อย่ามันแบบ เอาจามดึงหญ้าอยู่นะ อืม
เอาก็คนละอัน
ไอ้บักกล้วย
นี่อันนี้ไงกล้วยมานี่ มานี่ของตัวเองน่ะ เดี๋ยวอ่ะเอาเก็บขาได้ละเอา เออ นี่นี่นี่เหมือนกันนี่เนี่ย เอาเรื่องนี้
กินของบอกเลยไม่ต้องไปยุ่งเขาบอกนะ บอก
ตามกินนะหนึ่งกิโลเราอ่ะ
กินของบอกเลย กลับมากินเลยเออกลับมา
มากล้วยมากล้วยมานี่
กลับไปกินของเจ้าของเลยไปยุ่งเขา
นั่นเป็นไรแต่นี่เป็นไรฮะเป็นไร
โดนตีเนี่ยกลัว
ไม่ใช่ยังไม่ยังไม่ตีเลย
นะ
เออ
ตันกลัว
เป็นไรกล้วยมาปกติแย่งของจังเราไม่กินอ่ะเนี่ย
อืม โดนตีก็กลัวอย่างนั้นแหละงอน
มา นี่นี่มากินเองนี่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  มา ตานไปเพาะเลย กินของตัวเองโลดกล้วยมา มา นี่มากิน เอาตัวอะไรเนี่ย ตาล ไปกินของตัวเองโลด
นี่คือ
กล้วยมา
สมาชิกบ้านผมครับนี่คือ หมอกพี่หมอก
กล้วยมา มา
น้องๆตาลกับกล้วย
ของตัวเองนี่ของตัวเองนี่
ไอ้กล้วยชอบดื้อ
มานี่ นะ ตาล เดี๋ยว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 กล้วยไป เอ้ยนะตาล
เขาจะ เอาไปพี่น้องกันครับไอ้กล้วยกับไอ้ตาล จะทะเลาะกันแล้วก็
อ๋อจะกินของเขาอันนี้
ปกติเขาจะแย่ง เขาแย่งกินถ้วยเดียวกันแต่ มางวดนี้พี่แยก
อ๋อเขาจะกินของเขาอันนี้กล้วยน่ะ
พี่แยกแม่พี่แยกปกติเขากินชามเดียวกันมามาวันนี้พี่เลยแยก มาเมื่อวานเนี่ยอืมแยกเออ
แยกแยก อ๋อเขาจะกินอันนู้นเขากินอันนี้กล้วยน่ะ
เออ
แล้วตาลมาแย่งเขา
เออ
เออ
อืม แยก
ตาลแย่งเขาแล้วกินเนื้อเขาหมดแล้วเนี่ย
อืม
เออเหลือแต่ข้าวให้กล้วยแล้วที่ไหน